สมัยนี้เนี่ยมีครอบครัวจำนวนมากเลยที่แบบเลี้ยงลูกแบบครอบครัวเดี่ยว
ครับ
ก็คือคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเองเลี้ยงลูกเล็กๆแต่ว่าครอบครัวบางครอบครัวก็เป็นครอบครัวใหญ่มีอากงอาม่าคุณปู่คุณย่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนี่แหละค่ะก็จะเป็นปัญหาว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับทัศนคติต่างวัยเพราะอะไรรู้ไหมร้อยทั้งร้อยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะตามใจหลาน
อ่า ครับ อ่า <laughs> โอ
มีเคสอยู่ค่ะข้างๆตัวค่ะแค่
้ใช่
จริงป่ะ
เรื่องของโทรศัพท์กับ iPad นี่ก็เป็นกรณีใช่ไหม
จริงไหมจริงไหม
โอ้
คะ
จริงๆฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้พอแยกออกมาแล้วบางทีหาพี่เลี้ยงก็ยากก็ต้องไปฝากคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายอะไรอย่างนี้
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ปรากฏว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คือเขาจะตามใจมากมากกว่าเราสองคนหมายถึงว่าพ่อแม่นะฮะแล้วก็ทำให้เด็กบางทีก็โอ้โหติดกับปู่ย่าตายาย <laughs> แต่กับเรานี่ดื้อเหลือเกินอะไรเงี้ย
เห็นคุณพ่อคุณแม่มากฎกติกาเข้มมาแล้วอะไรแบบนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
ค่ะ นะคะ
เออ
คราวนี้จะทำยังไงล่ะ
กุ้มใจ
มันมีวิธีการหลายวิธีการนะฮะแต่วันนี้เนี่ยคุณหมอมาแนะนำด้วยใช่ไหมพี่นกฮะ
ใช่แล้วเขาบอกว่าอย่างนี้แนวทางการเลี้ยงลูกหลานที่แบบคิดไม่ตรงกันระหว่างคุณพ่อคุณแม่กับคุณตาคุณยายเนี่ยนะมักจะให้เกิดความขัดแย้งขึ้นในครอบครัวนะคะเพราะว่าปู่ย่าตายายตามใจหลานมากวันนี้มีข้อแนะนำวิธีรับมือของพ่อแม่ที่เจอปัญหาปู่ย่าตายายตามใจหลานไม่ใช่รับมือลูกนะ
ค่ะ
ครับ
รับมือปู่ย่าตายาย คุณหมอนะคะนายแพทย์หญิงปุณณดาสุไลมานกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตเวชเด็กและวัยรุ่นโรงพยาบาลเด็ก Samitivej สุขุมวิทเขาบอกว่าการรับมือปัญหาปู่ย่าตายายตามใจหลานมากเกินไปเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ต้องเริ่มต้นด้วยการวางแผนการเลี้ยงลูกทุกคนในบ้านจะต้องรู้จักบทบาทหน้าที่ของตัวเองโดยเชื่อว่าทุกๆบ้านเนี่ยจะมีกฎเกณฑ์ประจำบ้านที่แตกต่างกันนะคะการยึดกฎของบ้านเพื่อใช้ในการอบรมสั่งสอนขัดเกลาให้ลูกมีระเบียบวินัยไม่ตามใจลูกหลานเกินไปเป็นเรื่องสำคัญและเมื่อไหร่ก็ตามที่เด็กละเมิดกติกาที่ตั้งไว้ผู้ใหญ่ไม่ควรจะปล่อยนะเพราะจะต้องรักษากฎไว้ถือเป็นพฤติกรรมที่แบบถ้าตามใจแบบนี้นะเด็กจะไม่ได้เรียนรู้แหละว่าสิ่งไหนถูกหรือว่าสิ่งไหนไม่ควรทำ
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็การที่จะแบบว่าพูดคุยกันด้วยเหตุผลนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญถ้าคุณพ่อคุณแม่ต้องการเสนอแนะให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนั้นปรับวิธีการเลี้ยงหลานในเรื่องใดก็ควรที่จะมีการพูดคุยแล้วก็วางแผนการดูแลร่วมกันนะคะอีกทั้งต้องวางแนวทางแล้วก็เป้าหมายคือก็พูดคุยกันแหละว่าเราอยากจะให้หลานเนี่ยเติบโตมาเป็นแบบอย่างไรนะคะแล้วก่อนพูดคุยกันเนี่ยก็ควรที่จะมองเห็นถึงความหวังดีซึ่งกันและกันท่านก็มีความหวังดีต่อเราแล้วก็ต่อลูกของเรานะคะแล้วก็ต้องขอบคุณท่านที่ก็ยอมเหน็ดเหนื่อยมาช่วยเหลือดูแลหลานก็จะช่วยให้ท่านเนี่ยรู้สึกว่าโอ้เรามีความเข้าใจคือไม่ได้ไปแบบพ่อแม่อย่าทำอย่างนี้สิอย่างไรคือไม่ใช่ไงก็คือมีความเข้าใจร่วมกันแล้วท่านเองเนี่ยท่านก็จะมีกำลังใจ
อืม
แล้วก็มีความภาคภูมิใจนะคะแล้วเห็นถึงความสำคัญของตัวเองที่สามารถที่จะช่วยดูแลหลานได้ท่านก็จะรู้สึกว่าเราจะเปิดใจรับฟังและเวลาเราขอร้องอะไรท่านนะคะ
อืม เออ
แล้วก็เชื่อว่าทุกคนในบ้านเนี่ยต่างก็มีเป้าหมายในการเลี้ยงลูกหลานไม่ต่างกันก็คืออยากให้หลานเนี่ยเป็นคนดีเป็นคนเก่งหลานมีความสุขประสบความสำเร็จในชีวิตเป็นต้นนะคะฉะนั้นเนี่ยขอเพียงคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าตายายร่วมมือกันนะคะในการเลี้ยงหลานก็สื่อสารซึ่งกันและกันเคารพซึ่งกันและกันก็จะทำให้ทุกคนนั้นอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ค่ะ
อืม
เริ่มจากแต่ละคนก็ต้องรู้จักบทบาทหน้าที่ของตัวเองนะคะคุณพ่อคุณแม่มีหน้าที่ในการดูแลลูกๆเป็นหลักเพียงแต่ว่าในช่วงเวลาที่จำเป็นก็อาจจะต้องให้คุณตาคุณยายเนี่ยเข้าไปช่วยดูแลเพิ่มนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าแต่ละคนรู้บทบาทแล้วก็ขอบเขตที่เหมาะสมของตัวเองก็ทำให้การอยู่ร่วมนั้นก็เป็นสุขแต่อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า คุณพ่อคุณแม่เองน่าจะเป็นหลักตรงนี้นะคะท่านก็ต้องเรียกว่า แสดงน้ำใจนะคะขอบคุณหรือว่าให้ความสำคัญกับคุณตาคุณยายก็ทำให้ท่านภูมิใจแล้วก็ยินดีที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ต่อไปด้วยอะค่ะ
ก็คงต้องค่อยๆพูดกับผู้ใหญ่อะค่ะว่าอย่าตามใจนะเราเข้าใจนะว่าคุณปู่คุณย่าเนี่ยอยากจะให้เด็กๆรักต้องบอกว่าถ้าไปตามใจแล้วเดี๋ยวเราจะดูแลยากหรือว่าเขาจะดื้อหรือเขาจะมีทริคในการแบบรู้จักต่อรองกับคุณปู่คุณย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ว่าต้อง ค่อยๆอ่ะเข้าใจกันเข้าใจในวัยของผู้ใหญ่ด้วยวัยของเด็กด้วย อันนี้วัยตรงกลางต้องค่อยๆเชื่อม
เออก็เป็นเรื่องที่แปลกนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วคุณปู่คุณย่าคุณตายายเนี่ยก็มีพฤติกรรมที่แตกต่างไปนะตอนเลี้ยงเราเนี่ยทำไมดุดุแต่ทำไมเลี้ยงหลานแล้วทำไมใจดีจังก็ไม่รู้นะเออมันแปลกเหมือนกันเราแก่ตัวไปเราอาจจะใจดีกับหลานก็ได้เนอะ
อืม ไม่ค่ะจริงๆเนี่ยเองก็มีความเชื่อว่าเมื่อเราผ่านโลกมาระยะหนึ่งเราเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อเรื่องบางเรื่องถ้าเราใช้ความรุนแรงเราดุมากไปเด็กๆแบบขาดความคิดสร้างสรรค์อยากจะเลี้ยงใหม่ไงเห็นสภาพของเราแล้วก็ท่านก็จะบอกว่าฉันรู้แล้วฉันจะเลี้ยงลูกต่อไปยังไงเพราะคนนี้เนี่ย
เออ เอออ๋อเออเออ
อะไรแบบนี้
เออเป็นไปได้เป็นไปได้
แต่อิงเข้าใจว่าตอนท่านเลี้ยงเราท่านก็คงแบบเลี้ยงด้วยความแบบห่วงและกลัวไงคือ
อืม
เออ
กลัวว่าแบบว่าโอ้ยเดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ความเป็นพ่อแม่ความรับผิดชอบมันน่าจะยิ่งใหญ่มากกว่าแบบความเป็น
อืมอืม
เออ
ปู่ย่าตายายเนาะคือแบบเพราะว่าเราแบบใกล้ชิดกับเขามากกว่า
เออเออใช่ใช่ ใกล้ชิดกับเขาเห็นเขา
รับผิดชอบโดยตรง
ใช่
ทุกพัน
ใช่ไหม
ใช่ก็เลยมีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันกลัวทุกอย่างมันแบบ
เออ
อืม
เป็นอะไรที่แบบจะต้องระวังไปหมดเลยก็เลยกลายเป็นดุไปนะ
เอ้ยแต่จริงๆมันมีในทางกลับกันเหมือนกันนะคะอย่างเช่นปู่ย่าตายายบางท่านอาจจะแบบเข้มงวดเรื่องเกี่ยวกับกิริยามารยาทบางครั้งท่านก็อาจจะบอกว่าทำไมเธอเลี้ยงลูกอย่างนี้ล่ะทำไมไม่สอนเรื่องนั้นเรื่องนี้บางทีมันมีการกลับกันเหมือนกันนะในบางเรื่อง
เออเป็นไปได้ เออ อ๋อมีการกลับกันเหมือนกัน
อืม
ท่านก็อาจจะเข้มงวดในบางอย่างไงคราวนี้ไอ้ความเข้มงวดบางอย่างกับบางอย่างมันไม่ตรงกันเนี่ยก็จะเกิดปัญหาข้อขัดแย้งแต่ถึงที่สุดแล้วต้อง
ค่ะ
อืม
ตั้งต้นก่อนว่าเราจะทำเพื่อความรักกับให้กับลูกและหลานจริงๆอย่างเงี้ยแล้วก็อยากให้เขาโตขึ้นมาแบบไหนก็สร้างกฎร่วมกันอย่างที่คุณหมอว่านี่แหละ
อ่า ต้องคุยกันต้องปรึกษากันนะครับ
ค่ะ